เราอะจะคิดถึงคนคนหนึ่งได้ยังไงอะ โดยที่เราไม่เคยเจออะ ใครเคยเป็นบ้างอะ เออ คืออีดอกเพลงนี้ก็คือเคยส่งให้ผู้ชายแหละ แต่ผู้ชายก็ไม่แบบ ก็อารมณ์เหมือนเพลงนะ I don't know what do you say to me คุณส่งอะไรมาให้ฉันเหรอ งง เธอไม่อินตามกูนะ แต่อีนี่อินอะ งงมากอีดอก ไม่เคลิ้มกับกูเลยอะ ก็สวัสดีก่อนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาแปลเพลงของ Alexander นะคะ ซึ่งเพลงเนี้ยคือแบบฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าอินอะ อินมาก แล้วทีนี้ก็แบบจะบอกไว้ก่อนนะคะ นี่คือแปลจากความรู้สึกส่วนตัวถูกผิดอย่างไร ก็พูดตามความเข้าใจตัวเองนะคะ ภาษาอาจจะไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่ แต่ก็คือตั้งใจทำนะคะ โอเค ไปฟังกันเลย
How can you miss someone you've never met?
How can you miss someone you never met นะคะ ก็คือเราอะจะคิดถึงคนคนหนึ่งได้ยังไงอะ โดยที่เราไม่เคยเจออะ ใครเคยเป็นบ้างอะ
'Cause I need you now, but I don't know you yet.
เอ อ Need to know but I don't know you yet คือแบบ แต่ฉันจะเจอเธอตอนเนี้ย เดี๋ยวเนี้ย ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้รู้ว่าเธอเป็นใครอะ เข้าใจป่ะ เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม ต่อไปค่ะ
But can you find me soon? Because I'm in my head.
But can you find me soon because I'm in my head ก็คือแบบ งั้นก็ตามหาฉันสิ ตามหาฉัน เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องทำไงแล้ว คือคิด คิดเยอะ คิดมาก คิดไปไกลอะไรอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์ประมาณนี้อะค่ะ
Yeah, I need you now, but I don't know you yet.
ใช่ แต่ฉันก็ยังต้องการเธออยู่ดีอะ ถึงแม้ว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครอะ อยากร้องไห้
'Cause lately it's been hard.
Cause lately it's been hard สำเนียงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ความหมายนี้ก็คือเป็นช่วงที่มันยากลำบากเหลือเกิน เออ
They're selling me for parts.
They are selling me for parts ก็คือแบบ ทุกคนน่ะก็เหมือนอยากได้ประโยชน์จากฉันน่ะ
And I don't wanna be modern art.
But I only got half a heart to give to you.
And I don't want to be modern art ก็คือฉันไม่ได้อยากเป็นแค่งานศิลปะแค่ชิ้นหนึ่งอะ But I only got half a heart to give to you ก็คือฉันแต่ฉันอะมีหัวใจครึ่งหนึ่งนะ เพื่อมีให้เธออะโอ้ยซึ้งซึ้งมากเลยอีดอก
How can you miss someone you've never seen?
How can you miss someone you never seen นะคะ ก็คือแบบ เราจะคิดถึงคนคนหนึ่งอะที่ไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าได้ยังไงนะคะ คืออารมณ์แบบเหมือนแบบข่อยสิคิดฮอดเจ้าได้จั่งใดซั้นเดะข่อยที่แบบบ่เคยเห็นหน้าเจ้าจักเทื่ออารมณ์แบบอยากทุบโต๊ะดังๆแบบพูดแล้วโอ๊ยขนลุกเลยห่าเอ้ย
Well, tell me, are your eyes brown, blue, or green?
บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเธอนั้นตาสีน้ำฟ้า <laughs> ไม่ใช่น้ำฟ้า ว่าเธอตาสีน้ำตาล สีน้ำเงินหรือสีเขียวนะคะ
And do you like it with sugar and cream?
เธอชอบดื่มกาแฟที่เพิ่มน้ำตาลกับครีมหรือเปล่า
Or do you take it straight or just like me?
Or do you take it straight or just like me ก็คือแบบ หรือเธอชอบดื่มแบบเข้มๆอ่ะ ไม่ใส่อะไรเลยเหมือนฉันอ่ะ อื้อหือมีความอยากเหมือนเขาไปอีกดอก
Yeah, lately it's been hard.
Yeah, it's really it's been hard นะคะ ก็คือช่วงนี้มันก็ยากลำบากเหมือนเกิดเหลือเกินนั่นแหละ เออ
They're selling me for parts, and I don't wanna be modern art.
เหมือนทุกคนอ่ะ ก็เหมือนอยากได้ประโยชน์จากฉันอ่ะ แต่ฉันก็ไม่ใช่ไม่ได้อยากเป็นแค่งานศิลปะ เข้าใจปะ
But I only got half a heart to give to you.
แต่ฉันก็ยังมีหัวใจแค่ครึ่งหนึ่งนะ เพื่อที่จะมอบให้เธออะ
And I hope it's enough.
And I hope it's enough หวังว่ามันคงเพียงพอสำหรับเธอ อีดอกอยากร้องไห้
How can you miss someone you've never met?
How can you miss someone you never met? อย่าร้องเหอะจริง เชื่อกู เราจะคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอได้ยังไง ฮะ งง
'Cause I need you now, but I don't know you yet.
แต่ฉันก็อยากเจอคุณอยู่ดีอะ คุณเข้าใจปะ คือแบบ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใครอะ โปรดมาหาฉันเท
But can you find me soon? Because I'm in my head.
ก็ตามหาฉันเถอะ เพราะข้างในใจของฉันมันจะระเบิดอยู่แล้ว มาทีมา ตามมา
Yeah, I need you now, but I don't know you yet.
Yeah, but I need to know, but I don't know you yet ก็คือแบบ ยังไงฉันก็ต้องการเธออะ ถึงแม้ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นใคร Please find me, come to find me. Yeah, you understand?
I need you now, but I don't know you yet.
I need to know, but I don't know you. Yes. Yeah. โปรดตามหาฉันได้ไหม ถึงฉันจะไม่รู้จักเธอเลย แต่ฉันก็ต้องการเธออยู่ดีนะคะ เข้าใจปะ ถึงไม่รู้ว่าเธอเป็นใครอ่ะ ฉันก็ต้องการคุณ ค่ะ ก็เพลงนี้ก็มีความหมายประมาณนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้ แล้วอยากให้แปลเพลงไหน เพลงอีสานเป็นเพลงอะไรหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะคะ แล้วสามารถติชมได้ เราก็จะเอาไปปรับปรุงในส่วนที่เรายังบกพร่องอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ My KPee ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Now, but I don't know you yet.
บ๊ายบาย